สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า หวังว่าชุดที่ไปสอบปากคำกับอัยการมุกดาหาร จะไม่เกี่ยวกับเรื่องการถอนประกันตัวชัยพลนะ มีหาแน่นอน หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า อธิบายคร่าวๆสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ ในประเด็นนี้ ว่าทำไมถึงห่วงว่าชัยพลจะโดนถอนประกัน 1. นางดำโกหกแอบอ้างว่าส่งหลักฐานให้ทนายตั้มแล้วของถึงมือทนายตั้มแล้ว แต่ป้าได้ออกมาติงและเตือนแล้วว่าทนายไม่รู้เห็น เลยรอดจากดราม่าค่ะ 2. เคยพูดว่าเป็นเรื่องจริงในไร้ของมาดามเอง 3. เล่านิทานที่มีชื่อตัวละครที่มีชื่อตัวตนจริง ถ้าใครเคยฟังก็รู้ว่าหมายถึงคดีอะไร หลังๆนางใช้ชื่อสมมุติว่านายแม่ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่า มีการยุ่งเหยิงกับคดี ยุ่งเหยิงกับพยาน มันเป็นเหตุให้ฝ่ายตรงข้ามร้องถอนประกันตัว 4. แล้วทำไมยายมาดามเล่าผลต้องตกไปอยู่ที่ลุง เพราะการอยากมีตัวตน เที่ยวไปทางช่องไร้สด ให้ชัยพลโทรหา ให้ชัยพลติดต่อกลับ ซึ่งมันอาจจะอ่อนมาก แต่มันก็ทำให้อาจเชื่อได้ว่าชัยพลรู้จักและสนิทสนมกับคนพวกนี้ และช่วยกันสร้างพยานหลักฐานเท็จ เข้าใจไหม ง่ายๆเท่านี้เลย ถึงแม้จะได้ถอนประกันตัวชัยพลไม่ได้ แต่ก็ทำให้ยุ่งยากปล่อยให้ทนายกับชัยพลเขาทำหน้าที่ของตัวเอง เงียบๆไป คนเล่านิทานก็หุบปากไปก่อน เห็นตำรวจอ่านหมายเรียกให้แตนฟัง คดีระหว่างนางสาวิตรี ผู้กล่าวหา กับนายชัยพล ผู้ต้องหา ให้นางสมพรและชื่อลูกไปที่อัยการ ตาชาญถามตำรวจว่าคดีชมพู่เหรอ ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ ตกลงคดีเดียวกันไหม คดีชมพู่ผู้กล่าวหาไม่ใช่สาวิตรี ผู้กล่าวหาคือฝ่ายเจ้าพนักงาน ถ้าเป็นแบบนั้นส่อแววร้องถอนประกัน ทางตำรวจบอกว่าไปสอบพยานเพิ่มเติม มี2ชุด ชุดหนึ่งไปที่สถานีภูธรกกตูม ชุดหนึ่งไปที่อัยการจังหวัดมุกดาหาร เงื่อนไขในการประกันตัวไม่ใช่แค่หลบหนี ยังมีห้ามให้ก่อกวน หรือยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน แต่นี่มีเสียงรือ เริ่มจากจ่ายเงินซื้อพยาน เกี่ยวกับการสร้างบ้าน แล้วยังมีนิทานจากฝั่ง FC นายชัยพล ที่ได้ไปอ้างว่าส่งหลักฐาน ถ้านายในคดีรับรู้ มันเป็นคดีสอดรับกัน เปิดช่องให้ฝั่งโน้น อ้างเรื่องพวกนี้ได้ แต่ขั้นนี้คือคาดเดา เพราะสงสัยว่าทำไมถึงไปที่อัยการมุกดาหาร เดี๋ยวก็ทราบกันว่าเกิดอะไรขึ้น ยังไง แต่ที่เคยเตือนเรื่องของนิทานก็ตรงจุดนี้ เปิดช่องให้เขาโจมตี ว่าสร้างพยานเท็จ หรือก่อกวนให้ครอบครัว น้องชมพู่มันจะทำให้เขาใช้ขอถอนประกัน สมมุติว่าถ้ามีคนร้องจริงในเบื้องต้น ก็ต้องรับคำร้องไว้ และมีการไต่สวนกัน เป็นไปตามระเบียบยกเว้นคำร้องไม่มีมูลจริงๆ แต่ในชั้นนี้ก็เป็นแค่การคาดเดา จากพื้นที่ว่าปกติอัยการไม่มีอำนาจสอบสวน ร่วมกับตำรวจก่อนที่ตำรวจจะสรุปสำนวนนำผู้ต้องหาส่งอัยการ เลยมองว่าอาจจะออกไปทางเรื่องนี้หรือเปล่า งานนี้จะถอนประกันด้วยเหตุผลใด ดีกันกับครอบครัวของเมียเหรอ ซึ่งเรามองว่า มีการให้ความช่วยเหลือ เพื่อซื้อพยานสิคะ มันเข้าข่าย ยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน อย่าทำเป็นเล่นไป ตัดกระถินป่า ต้นหนึ่งก็เป็นคดีลูกป่า มาแล้วนะคะ สร้างนิทานใส่ร้าย คุกคาม ไหนจะ FC ที่สาปแช่ง เขาทุกวัน เขาพอจะเป็นเหตุผลได้ไหม คือถ้าเล่านิทานไม่มานั่งย้ำว่า ส่งให้นั่น โน่น นี่ แล้วมันก็เป็นแค่เรื่องเล่า เอามาเป็นเหตุไม่ได้ แต่ทีนี้ที่เผลอไม่ได้ถึงทนาย แล้วส่งให้หมดแล้ว ทำงานเบื้องหลังให้ทนาย ติดต่อทนายแล้วนี่แหละ ไอ้ตรงนี้จะถูกโยงว่ามาจากทนาย ของผู้ต้องหามัน ก็จะเป็นไปถึงตัวผู้ต้องหาว่า เป็นต้นเหตุยุ่งเหยิงพยาน และพวกที่ช่วย ขยะขยี้ทั้งหลาย ด้วยนะ พวกคุณได้ยอดวิว แต่ครอบครัวเดือดร้อน แต่ใครจะเดือดร้อนก็ช่างมัน เราว่าไม่น่าจะใช่ค่ะ เพราะน้าต่อเขาบอกว่า ถ้า FC ฝั่งคุณแม่ที่ฉลอง เมื่อเห็นหมายว่าเขาให้ไปทำไม แล้วจะเงิบ เขาบอกว่าไปคราวนี้ไม่เกี่ยวกับคนในครอบครัว เอาตรงๆนะคะ ที่มันยุ่งเหยิง ในตอนนี้ ก็เพราะแบบนี้แหละ รู้แล้วจะเงิบ จนยอดวิวพุ่ง คนแบบนี้ก็สมควร ถอดถอนการประกันตัว สร้างแต่เรื่อง น่าเบื่อสุดๆ เขาเรียกบุคคลแบบนี้ว่า ภัยสังคม อันตรายมากครับ บุคคลแบบนี้